สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ EasyMath-th นะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาทำข้อ หนึ่งจุดหนึ่ง กันนะครับ ก็เขาบอกว่าถ้าคอรนอของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบ เท่ากับ A นะครับ หรมของ A และ หกสิบ เท่ากับ B นะครับ แล้ว A บวก B มีค่าเท่าไหร่ ข้อนี้ทำยังไงครับ ข้อนี้น้องๆต้อง ข้อนี้น้องๆต้องทำไงครับข้อนี้ก็น้องๆก็ต้องหาอะไรเป็นนั่นเอง หาคอรนอเป็นนั่นเองนะครับ แล้วก็น้องๆก็ต้องหาหรมให้เป็นนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปทำหาคอรนอกันก่อนนะครับ เพราะว่าเราจะต้องหาค่า A เพื่อที่จะเอาค่า A ไปแทนค่าตรงนี้ แล้วหาหรมนั่นเองนะครับ หาหรมเพื่อจะเพื่อเพื่อที่จะไปให้ได้ค่า b แล้วจับ a บวกกับ b นั่นเองนะครับอ่ะคอรนอของ ยี่สิบสี่ และ สามสิบ นะครับยี่สิบสี่ และ สามสิบ นะครับ อ่ะ นะครับ ทำไงครับ หาคอรนออ่า แยกตัวประกอบนะครับ ยี่สิบสี่ เกิดจาก หกคูณสี่ ใช่ไหมครับ หกคูณสี่ หก เกิดจาก สองคูณสาม นั่นเองนะครับ อ่า แล้วก็ สี่ เกิดจาก สอง คูณสอง นะครับ ใครแยกตัวประกอบไม่เป็น อ่า ใครยังแยกตัวประกอบไม่ชำนาญให้ทำอะไรครับ เป็นต้นไม้ใช่ไหมครับ อ่า หกคูณสี่ นะครับ แล้วก็สองคูณสาม ตัวนี้ก็เป็น สองคูณสอง ก็ สอง คูณกัน สาม ตัว แล้วก็ สาม หนึ่ง ตัวนั่นเองนะครับ ต่อไปครับ สามสิบ นะครับ เกิดจาก หกคูณห้า ใช่ไหมครับ สามสิบ เกิดจาก หกคูณห้า นะครับ หก เกิดจาก สองคูณสาม นะ เพราะฉะนั้นจะได้เท่าไหร่ครับ สองคูณสามคูณห้า นั่นเองนะครับ คอรนอ หาคอรนอนะครับ หาไง คอรนอก็ทำไมครับเอาตัวที่ซ้ำกันก่อนใช่ไหมครับ คู่นี้นั่นเองนะครับ ยกมา สองคูณสาม นะครับ ตัวที่ไม่ซ้ำกันก็มีตัวนี้ ตัวนี้ ตัวนี้นั่นเองนะครับ ก็คูณ สองคูณสองคูณห้า นั่นเองนะครับ ได้คอรนอเท่ากับเท่าไหร่ครับ สองคูณสาม เป็น หก นะครับ ห้าคูณสอง เป็น สิบ สิบคูณสอง เป็น ยี่สิบ นั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นคอรนอของข้อนี้ ยี่สิบคูณหก ก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเอง อ่า เขาบอกว่าอะไรครับ คอรนอของข้อนี้เท่ากับ A เพราะฉะนั้น A เท่ากับ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ อ่า วงไว้ก่อนครับ ต่อไปครับ ให้หาอะไรครับ หรมใช่ไหมครับ หรมของ A หรมของ A A ก็คือเท่าไหร่ครับ A ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นั่นเองนะครับ แล้วก็หรมของอะไรนั่นเอง หกสิบ นั่นเองนะครับ อ่ะ แยกตัวประกอบเลยครับ แยกตัวประกอบเลยก็ถ้าน้องๆหาหอรมอเก่งนะครับมันก็คือไม่จำเป็นต้องแยกทั้งหมดก็ได้นะครับ หกร้อยยี่สิบมันคือหกสิบคูณสองนั่นเองนะครับตัวนี้ก็ไม่ต้องแยกนะครับมันก็คือหกสิบนั่นเองนะครับเพราะว่าต่อให้น้องแยกออกมานะครับตัวที่ซ้ำกันก็มีแค่นี้ใช่ไหมครับอ่าตัวที่ซ้ำกันก็มีแค่นี้นะครับเพราะฉะนั้นหอรมอของมันคือเท่าไหร่ครับตอบได้เลยครับหอรมอของมัน คือหกสิบนั่นเองนะครับเสร็จแล้วครับโจทย์ถามว่าอะไรครับ หอรมอของมันคือหกสิบนะครับ ไอ้หกสิบนี่คือเท่ากับเท่าไหร่ครับเท่ากับ b เพราะฉะนั้นเราค่าได้ค่า b มาแล้วนั่นเองครับเขาถามว่า a บวก b เท่ากับเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้น a คือหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับ b คือหกสิบนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นได้เท่ากับเท่าไหร่ครับหนึ่งร้อยแปดสิบนั่นเองนะครับเป็นคำตอบครับข้อนี้ อ่ะไม่ยากเลยนะครับน้องๆโอเค